ยินดีต้อนรับสู่ช่อง ฉีกกฎความสำเร็จ ช่องที่จะพาคุณไปรู้จักเรื่องราวของคนที่กล้าทำลายกฎเกณฑ์ และสร้างเส้นทางความสำเร็จแบบของตัวเอง วันนี้เราจะมาเรียนรู้เคล็ดลับความสำเร็จจากสองนักคิดที่เปลี่ยนโลกไปตลอดกาล นั่นคือมิลตัน ฟรีแมน นักเศรษฐศาสตร์ผู้ได้รับรางวัลโนเบล และเอนแรน นักเขียนและนักปรัชญาผู้มีอิทธิพล ทั้งสองคนนี้เกิดมาในสถานการณ์ที่ไม่ได้เอื้ออำนวย แต่ด้วยความมุ่งมั่นและความพยายามอย่างไม่ย่อท้อ พวกเขาได้สร้างผลงานที่ยิ่งใหญ่ จนเป็นแรงบันดาลใจให้คนทั่วโลกมาจนถึงทุกวันนี้ วันนี้เราจะค้นพบ ห้า ความลับแห่งความสำเร็จที่พวกเขาใช้ในการต่อสู้เพื่อความเป็นอิสระ และทำลายกรอบความคิดเดิมๆที่จะเปลี่ยนชีวิตคุณไปตลอดกาล ฉีกกฎข้อที่ หนึ่ง กล้าท้าทายกระแสหลัก ความลับแรกที่ทำให้ทั้งสองคนนี้โดดเด่น นั่นคือ ความกล้าหาญในการท้าทายกระแสหลัก ในช่วงเศรษฐกิจตกต่ำครั้งใหญ่ปี หนึ่งเก้าสามศูนย์ เมื่อมิลตัน ฟรีแมนเพิ่งเข้าเรียนที่มหาวิทยาลัย นักเศรษฐศาสตร์ทุกคนต่างคิดว่าพวกเขาเข้าใจเศรษฐกิจ แต่แล้วเศรษฐกิจก็พังทลายลงอย่างไม่คาดคิด แต่ฟรีแมนไม่ยอมแพ้ เขากล้าที่จะตั้งคำถามกับทุกสิ่งที่นักเศรษฐศาสตร์รุ่นใหญ่เชื่อ เขาใช้เวลา สิบสอง ปีเต็มในการวิจัยร่วมกับแอนนาชวาสเพื่อเขียนหนังสือ A Monetary History of the United States ที่ปฏิวัติความเข้าใจเรื่องเงินและเศรษฐกิจ ส่วนแอนแรนนั้นกล้ายิ่งกว่า เธอท้าทายระบบค่านิยมทั้งหมดของสังคมตะวันตก เธอบอกว่าความแก่ตัวคือคุณธรรม ในยุคที่ทุกคนสอนให้เสียสละเพื่อส่วนรวม คำพูดสำคัญ ฉันไม่ได้รับมรดกประเพณีใด ๆ มา ฉันยืนอยู่ที่จุดเริ่มต้นของประเพณีใหม่ จากเอนแรน ข้อเรียนรู้ อย่ากลัวที่จะคิดต่าง บางครั้งความคิดที่ดูบ้าบอนั่นแหละ ที่จะเปลี่ยนโลก เริ่มจากการตั้งคำถามกับสิ่งที่ทุกคนเชื่อว่าถูกต้อง ฉีกกฎข้อที่ สอง ความอดทนและการทำงานหนักอย่างไม่ย่อท้อ ความลับที่ สอง ความอดทนและการทำงานหนักอย่างไม่ย่อท้อ มิลตัน ฟรีแมน ไม่ใช่คนที่ประสบความสำเร็จในชั่วข้ามคืน เขาถูกมองว่าเป็นคนบ้าในแวดวงนักเศรษฐศาสตร์เป็นเวลาหลายสิบปี เขาใช้เวลาทั้งชีวิตในการรวบรวมข้อมูล วิเคราะห์ตัวเลข และทดสอบทฤษฎี เขาไม่เพียงแต่คิดทฤษฎีในห้องแอร์ แต่ลงไปศึกษาข้อมูลจริงจากธนาคารทั่วอเมริกา บันทึกทุกรายการเงินฝากและเงินสำรอง การทำงานแบบนี้ช่วยให้เขาค้นพบว่าเศรษฐกิจตกต่ำครั้งใหญ่ เกิดจากการที่ธนาคารกลางปล่อยให้เงินในระบบลดลง สามสิบเปอร์เซ็นต์ไม่ใช่เพราะระบบทุนนิยมล้มเหลว ส่วนแอนแรนนั้นใช้เวลา สิบสอง ปีเต็มในการเขียน Atlas Shrugged นิยายยาวกว่า หนึ่งพัน หน้าที่เธอเรียกว่างานชิ้นเอกของเธอ แต่เมื่อหนังสือออกมา นักวิจารณ์เกือบทุกคนด่าทอ เธอตกลึกเข้าสู่ภาวะซึมเศร้า แต่เธอไม่ยอมแพ้ เธอยังคงเขียนและสอนปรัชญาของเธอต่อไป คำพูดสำคัญ ความสำเร็จไม่ได้มาจากความสามารถอย่างเดียว แต่มาจากการทำงานหนักอย่างต่อเนื่อง หลักการของมิลตัน ฟรีแมน ข้อเรียนรู้ ความสำเร็จที่แท้จริงต้องการเวลาและความอดทน อย่าคาดหวังผลลัพธ์ทันที เตรียมใจที่จะทำงานหนักเป็นปีๆ โดยไม่ได้รับการยอมรับ ฉีกกฎข้อที่ สาม ความยืดหยุ่นทางปัญญาและการเรียนรู้จากความผิดพลาด ความลับที่ สาม ความยืดหยุ่นทางปัญญาและการเรียนรู้จากความผิดพลาด สิ่งที่แตกต่างระหว่างมิลตัน ฟรีแมนและแอนแรนคือความยืดหยุ่นทางปัญญา ฟรีแมนเป็นคนที่กล้ายอมรับเมื่อเขาผิด เขาเชื่อในการพูดว่า ฉันผิด เขามีระบบหมายเลขในครอบครัวสำหรับการยอมรับความผิดพลาด หมายเลขหนึ่งคือคุณพูดถูก ฉันผิด หมายเลขสองคือ ฉันพูดถูก คุณผิด ระบบนี้ช่วยให้ทุกคนในครอบครัวยอมรับความผิดพลาดได้ง่ายขึ้น โดยไม่ต้องเสียหน้า และยังแสดงความรักและความใกล้ชิดในครอบครัวอีกด้วย ในช่วงท้ายชีวิต ฟรีแมนเริ่มตั้งคำถามเกี่ยวกับโลกาภิวัตน์ที่เขาเองเคยสนับสนุน เขาพบว่ามันอาจจะไม่ได้ดีสำหรับคนงานอเมริกันอย่างที่เขาคิด เขายังคงเปิดใจเรียนรู้แม้ในวัย เก้าสิบ ปี ตรงกันข้ามกับแอนแรนที่กลายเป็นคนดื้อดึงและโกรธเคืองมากขึ้นเรื่อยๆ เธอไม่ยอมรับความผิดพลาดและตัดขาดกับเพื่อนฝูงที่ไม่เห็นด้วยกับเธอ นี่กลายเป็นจุดอ่อนที่ทำลายอิทธิพลของเธอ คำพูดสำคัญ คนที่ฉลาดที่สุดคือคนที่รู้ว่าตัวเองไม่รู้อะไรเลย จากหลักการของการเรียนรู้ ข้อเรียนรู้ ความสำเร็จที่ยั่งยืนต้องการความถ่อมตน กล้ายอมรับเมื่อผิด และเปิดใจเรียนรู้ตลอดชีวิต อย่าปล่อยให้อีโก้มาขัดขวางการเติบโต ฉีกกฎข้อที่ สี่ พลังแห่งการสื่อสารและการสร้างเครือข่าย ความลับที่ สี่ พลังแห่งการสื่อสารที่มีประสิทธิภาพและการสร้างเครือข่าย ทั้งฟรีแมนและแรนเข้าใจดีว่าไอเดียที่ดีที่สุดในโลกก็ไร้ประโยชน์ หากไม่มีใครรับฟัง พวกเขาทั้งคู่เป็นนักสื่อสารที่เก่งมาก แต่ใช้สไตล์ที่ต่างกันสิ้นเชิง มิลตัน ฟรีแมน นักสื่อสารแห่งความสุข เขาเป็นนักรบแห่งความสุขที่ยิ้มแย้มแจ่มใสแม้ในการอภิปราย เขาเขียนคอลัมน์ใน Newsweek ทำรายการทีวี Free to Choose เขาทำให้เศรษฐศาสตร์ที่ซับซ้อนเข้าใจง่าย เอนแรน พลังแห่งความเข้มข้น เธอเป็นนักพูดที่ดุดันและเข้มข้น แต่มีเสน่ห์แปลกประหลาด เธอสร้างแรงบันดาลใจผ่านตัวละครในนิยาย ผู้คนอ่านหนังสือเธอแล้วเปลี่ยนชีวิต เช่น หย่าร้าง เรียนหมอ เปิดธุรกิจ การสร้างเครือข่าย ทั้งคู่สร้างชุมชนนักคิดรอบตัว ฟรีแมนมี Room เซเว่น Gang ที่ University of Chicago ส่วนแรนมี The Collective ที่รวมถึงอลัน กรีนสแปน อดีตประธาน Federal Reserve คำพูดสำคัญ ไอเดียที่ยิ่งใหญ่ก็ไร้ประโยชน์ หากไม่สามารถสื่อสารให้คนอื่นเข้าใจได้ จากหลักการสื่อสาร ข้อเรียนรู้ เรียนรู้การสื่อสารแบบที่เหมาะกับคน หาเครือข่ายคนที่คิดเหมือนกัน และอย่าลืมว่าการสอนคนอื่นจะทำให้เรามีความรู้ลึกซึ้งมากขึ้น ฉีกกฎข้อที่ ห้า ความมุ่งมั่นต่อหลักการและวิสัยทัศน์ระยะยาว ความลับสุดท้าย ความมุ่งมั่นต่อหลักการและวิสัยทัศน์ระยะยาว ทั้งฟรีแมนและแรนมีหลักการหลักที่ไม่เปลี่ยนแปลงนั่นคือ เสรีภาพของปัจเจกบุคคล มิลตัน ฟรีแมนและเสรีภาพทางเศรษฐกิจ เขาเชื่อว่าเสรีภาพทางเศรษฐกิจคือรากฐานของเสรีภาพทางการเมือง เขาต่อสู้เพื่อระบบเงินที่เสถียร ตลาดเสรีและการลดบทบาทของรัฐบาล แม้จะถูกเรียกว่าเป็นคนบ้าเป็นทศวรรษ เขาไม่เปลี่ยนใจ เอนแรน และปรัชญาแห่งการเป็นตัวของตัวเอง เธอสอนให้คนเชื่อมั่นในตัวเอง ไม่ยอมประนีประนอมกับสิ่งที่ผิด เธอเขียนตัวละครอย่างฮาวเวิร์ดโรอาร์คที่พูดว่า ใครจะมาหยุดฉันได้ เธอให้แรงบันดาลใจผู้คนให้กล้าตามความฝัน ผลกระทบระยะยาว แนวคิดของฟรีแมนเป็นพื้นฐานในการกำหนดนโยบายการเงินทั่วโลกในวันนี้ หนังสือของแรนยังคงเปลี่ยนชีวิตผู้คนหลายล้านคนทุกปี ทั้งสองปูทางให้การปฏิวัติอนุรักษ์นิยมในยุคเรแกน คำพูดสำคัญ หากคุณมุ่งหาความเสมอภาคมากกว่าเสรีภาพ คุณมักไม่ได้ทั้งสอง แต่หากคุณมุ่งหาเสรีภาพ คุณมักได้ทั้งสอง จากมิลตัน ฟรีแมน ข้อเรียนรู้ ค้นหาหลักการหลักที่คุณเชื่อมั่นจริง ๆ และยึดมั่นในสิ่งนั้นแม้โลกจะต่อต้าน ความสำเร็จที่แท้จริงมาจากการอยู่กับหลักการของตัวเอง นี่คือ ห้า ความลับแห่งความสำเร็จจากมิลตัน ฟรีแมนและเอนแรน หนึ่ง กล้าท้าทายกระแสหลัก สอง ความอดทนและการทำงานหนัก สาม ความยืดหยุ่นทางปัญญา สี่ การสื่อสารและการสร้างเครือข่าย ห้า ความมุ่งมั่นต่อหลักการ จำไว้ว่าทั้งฟรีแมนและแรนเริ่มต้นจากความยากลำบาก แต่ด้วยความมุ่งมั่นและหลักการเหล่านี้ พวกเขาเปลี่ยนโลกได้ คุณก็ทำได้เหมือนกัน เริ่มจากวันนี้เลือกหลักการหนึ่งข้อและลงมือทำ